ด้วยเหรอวะ
เรียบร้อยคาน
มีคนยิงผม เฟอร์ดินานด์
โอ้ว่าจะยิงเอ เอ เอบีเยอะมันเข้าเอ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 
โอเคพี่
คนปืนกับป้อมไปแล้ว F41 F48 ไปอีก
แล้วมันตุยยังตุยแล้วเลยวะสาม
งัดไปอีกครับ เรียบร้อย
ว่า
อันเซส2,000มีคันนึงข้าง
อะไรอ่ะ34เอ้ย44ป่ะ
ๆพร้อมชัวร์
เฮ้ยเหี้ยปืนลั่นโอ้โห
หน้าพี่
โอ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่นเวนเอ้ย
ด้านหลังยิงผม
โอเค
ระวัง
โอ้ยปืนกูลั่นนะไอ้เย้ย
ยิงมันจากด้านขวาเอนะ
ไม่ได้วงแหวน จะตัดปืนมันนะ
มันมีป้อม
เฮ้ยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยขอ
แทร็กกันเนอร์ได้แทร็ก
อย่างเงี้ยสวยอย่างนี้สวย สกาวพลาดอะไรวะ สวย อะไรจ้าอะไรจ้า
อ๋อ
เฮ้ย
เก้า
กดสโมกจะกดเอฟซ่อม ทิพายข้างเข้า
Goes out with that loser Patrick Bateman.
อุ๊ยใครมาดึงกูกลับวะเกมเฮียนี่
I'll be back.
โอ้หม้อน้ำไม่แตกได้ไงวะ อืม จัดการจนได้ ปืนแตกไปครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับ โอ้ยโดนเข้าหลังอีกแล้ว เอ้า
ป้อม
โอ้โดนล็อกอยู่กับที่ละ ง่า โอ้ ได้หนึ่ง
ราคาผมตัว
Hello.
ไม่เห็น
เออ อะไรจ้ะ
เรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยดีครับดักรออยู่ นี่ วันนี้แหละ เยี่ยม Target the top ฉันจัดการเอง ไม่เข้าเลย มันยิงกระเทาะตายเนี่ย เข้าหลัง เรียบร้อย คิดว่าไทเกอร์ฉันจะไม่รู้มุมหรือไงฮะ คิดตัวเองวิเศษวิโส แค่ไทเกอร์ ไม่หันมาว่ะ อุ้ยน่าจะ นั่น
นั่น
ยังไม่รู้ตัว โอ้ยติดซากโบราณสถานทำไมครับขอบคุณครับเพื่อนที่ยิงให้ เรียบร้อยกลางอากาศ อุ้ยเจาะไม่เข้า